หญิงสาวคนนี้นะครับเป็นผู้ที่มีพลังเวทมหาศาลอีกคนภายในเรื่อง Fairytail กันเลยล่ะครับหนึ่งในสปีกกันนะที่เปิดตัวออกมาคนแรกได้อย่างยิ่งใหญ่อลังการสุดๆด้วยพลังของเธอนะครับที่สามารถเปลี่ยนให้ทั้งเกาะนั้นเหลือเพียงแค่ปลายนิ้วได้อีกทั้งเธอนั่นเองนะครับก็ยังเป็นอีกหนึ่งตัวแปรสำคัญที่ทำให้ Fairy Tail นั้นสามารถเอาชนะกับกองทัพของเซเลฟลงได้ครับแถมตัวของเธอนั้นก็ยังมีความสัมพันธ์กับลูซี่ฮาร์ดฟิเลียตัวหลักของเรื่องอีกด้วยใช่แล้วล่ะครับวันนี้ Anidex นั้นจะพาทุกท่านไปทำความรู้จักกับสาวสวยแห่งหน่วยสิบสองสปีกกันที่เรียกได้ว่ามีบทบาทโดดเด่นที่สุดอีกคนหนึ่งอย่างตัวของบรันดิตมิลกันครับ
かなわない戦はしないことね。フェアリーテイル、いいわよ。勝てるわけないし。
เอาละกราบสวัสดีเพื่อนๆชาว Anidex ทุกท่านกันเลยนะครับวันนี้เนี่ยอยู่กับผมเพชรร่วมกับทีมงานของ Anidex อีกตามเคยนะอย่างที่เรานั้นได้พูดไปเมื่อครู่แหละครับว่าวันนี้นะเราจะมาดูเรื่องราวของบรันดิตมิลกันครับว่าเธอนั้นเป็นมายังไงนะครับหรือว่ามีบทบาทยังไงกันบ้างซึ่งเรานั้นก็จะต้องขอบอกกันไว้ก่อนนะครับว่าเนื้อหาหลังจากนี้จะมีการเปิดเผยสาระสำคัญในอนิเมะเรื่อง Fairy Tail ครับแต่เรานั้นนั่นเองนะครับจะยังไม่ไปถึงเนื้อหาในช่วงมังงะของ Quest ร้อยปีนะดังนั้นหากเพื่อนๆคนไหนเนี่ยนะครับยังไม่ได้ดูในส่วนของอนิเมะก็ไปดูกันก่อนได้เลยหรือใครนั้นอยากจะพูดถึงเรื่องราวเกี่ยวกับ quest ร้อยปีนั้นสามารถติดแฮชแท็กว่าเปิดเผยเนื้อหาไว้นะครับเพื่อให้คนที่อยากอ่านคอมเมนต์นะครับไม่โดนเนื้อหา spoil ได้นะเอาละครับถ้าเกิดพร้อมแล้วเนี่ยอย่าลืมกดไลค์เพื่อเป็นกำลังใจให้กับพวกเราแล้วก็ let's start it ใครที่ชอบในการเรียนรู้เรื่องใหม่ๆนะครับไม่ว่าจะเป็นการเขียนคอนเทนต์งานกราฟิกงานตัดต่อหรือแม้แต่วาดรูปเนี่ยทาง Anidex นะครับก็อยากจะแนะนำเพื่อนๆให้รู้จักกับเว็บ Future Skill เว็บไซต์นะครับที่จะทำให้เพื่อนๆนั้นเข้าถึงคอร์สจำนวนมหาศาลเพื่อเพิ่มทักษะด้านที่เพื่อนๆสนใจครับไม่ว่าจะเป็นด้านการเงินการเขียนโค้ดหรือด้านครีเอทีฟแถมยังสามารถสมัครเป็นรายปีได้อีกด้วยซึ่งมันนั้นจะสามารถเรียนคอร์สทั้งหมดได้ทั้งปีเลยล่ะครับหรือจะจ่ายรายคอร์สตามความสนใจก็ได้ด้วยเช่นกันครับบาง skill เนี่ยทางเราเนี่ยก็ได้มาจากที่นี่แหละครับใครที่กำลังมองหา skill ใหม่ๆของตัวเองอยู่สามารถเข้าไปดูที่เว็บไซต์ Future Skill หรือลิงก์ใต้คลิปได้เลยนะที่เด็ดกว่านั้นนะครับก็คือถ้าใช้โค้ดของทางช่องก็ลดไปเลยครับแบบครึ่งๆเลย ก่อนที่เรานั้นจะไปฟังบทบาทเรื่องราวของเธอในเนื้อเรื่องกันเนี่ยเราก็จะต้องพาเพื่อนๆเนี่ยมาทำความรู้จักกับเธอก่อนเลยครับเธอคนนี้นั้นมีชื่อว่าบรันดิตมิลครับโดยคำว่ามิลในชื่อของเธอนั้นถูกเขียนด้วยตัวอักษรภาษากรีกตัวที่สิบสองครับที่ออกเสียงว่ามิลนะตามอายุของเธอแล้วเนี่ยคาดการไว้ว่าเธอนั้นน่าจะเกิดในช่วงปี เอ็กซ์ เจ็ดเก้าสอง ซึ่งเราเนี่ยก็มีภาพจำกับตัวละครของเธอที่ค่อนข้างเด่นชัดมากๆเลยนะด้วยผมสั้นสีเขียวนะครับที่เป็นเอกลักษณ์เฉพาะรวมไปถึงติดกิฟต์หรืออะไรสักอย่างคล้ายๆกับลูกกางเขนที่บริเวณศีรษะของเธอทั้งสองข้างอีกทั้งชุดที่เธอสวมใส่นะก็ค่อนข้างจะโชว์เรือนร่างก็พอสมควรก็ทำให้เรานั้นสามารถจดจำเธอได้ไม่ยากเลยล่ะครับบัณฑิตนั่นเองนะครับเป็นลูกสาวของแกรมมี่ซึ่งแกรมมี่นั่นเองนะครับก็เป็นลูกศิษย์ของเลล่าฮาร์ดฟิเลียหรือก็คือแม่ของลูซี่นั่นเองครับซึ่งทั้งสองคนนั้นก็ยังคงเป็นเพื่อนกันอีกด้วยนะ ในตอนนั้นบรันดิตนะครับรวมไปถึงแม่ของเธอนั้นอาศัยอยู่ที่ทวีปอาราคิตาเซียครับที่เป็นที่ตั้งของอาณาจักรอันวาเรสในปัจจุบันนะอีกทั้งเธอนั้นก็ยังรู้จักกับอควาเรียสที่เป็นเทพแห่งดวงดาวซึ่งแม่ของเธอนั้นได้ครอบครองไว้อีกด้วยแต่ในช่วงนั้นเองครับตัวของเลล่านั้นจำเป็นจะต้องประกอบพิธีเปิดประตูจันทรคราสตามหน้าที่ของตระกูลที่เธอนั้นได้รับสืบทอดต่อกันมาหลายร้อยปีโดยมันนั้นจำเป็นจะต้องใช้พลังของกุญแจเทพแห่งดวงดาวทั้งหมดสิบสองอันในการเปิดใช้งานแต่ว่าแกมมี่นั้นก็ไม่สามารถเดินทางมาได้ทันในวันที่ต้องทำพิธีได้ครับเพราะว่าข่าวการประกอบพิธีนั้นส่งไปไม่ทันการและด้วยเหตุนั้นเองนะครับจึงทำให้เลล่านั้นได้ใช้พลังเวทและพลังชีวิตของเธอเพื่อทดแทนพลังของกุญแจที่หายไปจนทำให้ร่างกายของเธอนั้นอ่อนแอลงครับแกมมี่เนี่ยจึงได้โทษตัวเองนะที่ทำให้อาจารย์ของเธอนั้นตกอยู่ในสภาพแบบนี้และต้องการจะชดเชยความผิดของเธอนะครับโดยการมอบกุญแจของอควาเรียสให้กับเลล่าแต่ด้วยสภาพร่างกายของเลล่าเองนะครับก็คงจะไม่สามารถเป็นจอมเวทได้อีกต่อไปเธอจึงได้ขอร้องว่าหากลูซี่นั้นนะครับต้องการจะเป็นจอมเวทแห่งดวงดาวแล้วแล้วก็ขอให้แกรมมี่นั้นนะครับช่วยเหลือและดูแลลูซี่ต่อไปและหวังว่าเธอนั้นนะครับจะได้เป็นเพื่อนที่ดีกับบรันดิตนั่นเองครับแกมมี่นั้นจึงได้ตอบตกลงนะก่อนที่จะได้มอบกุญแจอควาเรียสไว้ที่ลูซี่และออกเดินทางกลับไปหาบัณฑิตครับแต่ในตอนนั้นเองครับเซลดิโอซึ่งในตอนนั้นเนี่ยเป็นคนในสังกัดของเลล่านะครับก็ได้เข้ามาทำร้ายแกมมี่จากทางด้านหลังเพราะเขาคิดว่าเธอนั้นเป็นต้นเหตุที่ทำให้เลล่านั้นกลายเป็นแบบนี้แกมมี่เนี่ยจึงได้ขอร้องให้เขานั้นปล่อยตัวของบัณฑิตได้ใช้ชีวิตต่อไปก่อนที่เธอนั้นจะได้เสียชีวิตลงในที่สุดครับทำให้บัณฑิตนั้นนะครับไม่ได้เจอหน้าแม่ของเธออีกเลยและเธอนั้นนะครับจึงเข้าใจว่าทั้งหมดนั้นมันเป็นความผิดของเลล่าจนทำให้เธอนั้นโกรธแค้นตระกูลฮาร์ดฟิเลียตั้งแต่นั้นเป็นต้นมาแต่หลังจากนั้นเธอเองนะครับก็ได้รับการเลี้ยงดูต่อโดยออกัสนะจนเธอนั้นได้พัฒนาพลังเวทของตัวเองขึ้นมาจนแข็งแกร่งและเป็นที่ยอมรับและในที่สุดเธอนั้นก็ได้เข้าร่วมเป็นหนึ่งในหน่วย สิบสอง สปีกกันที่แข็งแกร่งที่สุดของอาณาจักรอันวาเลสครับและนี่นะมันก็เป็นเรื่องราวของบรันดิตนะครับรวมไปถึงประวัติทั้งหมดก่อนที่เธอนั้นจะได้มีบทบาทในเนื้อเรื่อง Fairy Tail ไทม์ไลน์หลักกันครับยังไม่รวมภาคหนึ่งร้อยปีนะขอย้ำกันไว้ก่อน
私は自分で考えた。この人たちは。
ทีนี้เนี่ยเรามาถึงส่วนบทบาทของเธอกันบ้างครับบัณฑิตนั้นได้ปรากฏตัวครั้งแรกในอนิเมะให้เราได้เห็นชัดๆเนี่ยในตอน สองร้อยแปดสิบหก นะโดยที่เธอได้ปรากฏตัวขึ้นมาเนี่ยในเกาะคาราคอครับระหว่างการต่อสู้ของพวกนัตสึนะเพราะว่าตัวของเธอนั้นเนี่ยอยากจะกิน Star Mango Gelato ที่มีเฉพาะบนเกาะนี้เท่านั้นแต่ว่าร้านนั้นมันดันถูกทำลายไปแล้วครับในระหว่างการต่อสู้นั่นเองบัณฑิตเนี่ยเลยเซ็งสุดๆครับจนถึงขั้นไม่มีกระจิตกระใจอยากจะต่อสู้ก่อนที่เธอนั้นจะได้ส่งให้มาลีนนะซึ่งเป็นหนึ่งในหน่วยของเธอเนี่ยปล่อยตัวลูซี่และเอลซ่าที่ถูกจับตัวไว้ก่อนหน้านี้และเธอนั้นก็ได้แสดงพลังเวทที่ยิ่งใหญ่อลังการของเธอในการเปลี่ยนรูปร่างของเกาะไปแหละครับแต่ว่าตัวของมาลีนนะก็ได้ทำร้ายแมสจนได้รับบาดเจ็บหนักมานัตสึนั้นจึงไม่อยากปล่อยเรื่องนี้ให้จบง่ายๆครับด้วยความรำคาญของบัณฑิตเธอจึงได้ใช้พลังของเธอนั้นทำให้มาลีนนั้นหายไปเหมือนกับว่าเธอนั้นได้กำจัดมาลีนไปแล้วครับอีกทั้งเธอนั้นก็ยังรู้อีกด้วยว่าพวกนัตสึนั้นตั้งใจจะไปช่วยมาคารอฟที่อาณาจักรอันวาเรสก่อนที่เธอนั้นจะได้ลดขนาดของเกาะคาราคอลงจนเหลือที่ยืนเพียงแค่บริเวณบัณฑิตเท่านั้นครับและตัวของบัณฑิตเนี่ยก็ได้หายตัวไป เรียกได้ว่าเป็นฉากที่แสดงให้เห็นถึงขุมพลังของเธอที่เรียกได้ว่าว้าวมากๆและสเกลพลังของ สิบสอง สปีกกันที่หลังจากนี้แฟรี่เทลจะต้องเจอครับหลังจากนั้นเนี่ยบรันดิตก็ได้ปรากฏตัวขึ้นมาอีกครั้งในช่วงก่อนการประชุมของสมาชิกหน่วยสปีกกันโดยการแสดงให้เห็นอีกแหละครับว่ามารีนั้นยังไม่ได้เสียชีวิตแต่แค่ถูกพลังของบรันดิตนั้นทำให้หดเล็กลงเท่านั้นและเธอนั้นนะครับก็ได้เข้าไปร่วมการประชุมวางแผนในการบุกโจมตีแฟรี่เทลถึงแม้ตัวของเธอเองนะครับจะไม่ค่อยชอบการทำสงครามสักเท่าไหร่แต่เมื่อเป็นคำสั่งของเซเรฟแล้วเนี่ยเธอนั้นก็มองว่านั่นคือหน้าที่ที่จะต้องทำล่ะครับในช่วงการบุกโจมตีครั้งแรกบัณฑิตที่ไม่ได้ชอบสงครามอยู่แล้วก็เลยเลือกที่จะเลี่ยงการต่อสู้และมาปรากฏตัวภายในห้องน้ำของลูซี่แทนนะก่อนที่บรันดิตนะครับจะบอกให้ลูซี่นั้นลงมาอาบน้ำด้วยกันเฉยเลยนะแม่ชิลดีจริงๆนะสำหรับบรันดิตเนี่ยและด้วยพลังที่แข็งแกร่งของบัณฑิตนั้นจึงทำให้ลูซี่เนี่ยที่สัมผัสได้ไม่กล้าปฏิเสธไปเลยล่ะครับบัณฑิตนั้นรู้สึกคุ้นหน้าคุ้นตาของลูซี่อยู่นิดหน่อยจึงพยายามนึกให้ออกแหละครับว่าเคยเจอเธอที่ไหนแต่เธอนั้นก็นึกไม่ออกสักทีแหละครับและในระหว่างที่เธอนั้นให้ลูซี่ถูหลังเธอก็ได้ถามชื่อของลูซี่ขึ้นมาครับและนึกออกว่าลูซี่นั้นเป็นลูกสาวของเลล่านั่นเองบัณฑิตนั้นที่มีเรื่องราวฝังใจในอดีตนั้นก็คิดจะกำจัดลูซี่ลงซะเพื่อแก้แค้นให้กับสิ่งที่แม่ของเธอได้รับแต่ในสถานการณ์ที่คับขันมากๆนั่นเองครับคาน่าก็ได้ทำการเข้ามาช่วยเหลือลูซี่เอาไว้ได้ทันและได้เตรียมเข้าต่อสู้กับบัณฑิตนะแต่ในขณะเดียวกันนั่นเองครับอาจิลก็ได้ใช้พลังของเขานะครับทำให้เกิดพายุทรายขนาดใหญ่ขึ้นจนปกคลุมไปทั่วทั้งแมกโนเลียทำให้มันนั้นกระตุ้นโรคภูมิแพ้ของบัณฑิตจนทำให้บัณฑิตนั้นจามไม่หยุดเลยล่ะครับและเมื่อพายุทรายสงบลงคาน่านั้นก็ได้จัดการทำให้บัณฑิตนั้นสลบลงและจับตัวเธอกลับไปขังไว้ที่คุกใต้ดินของแฟรี่เทลนั่นเองครับแหมเปิดมานะครับดูสะเท่กันเลยทีเดียวแต่ดันโดนคาน่าจับซะได้แต่อาจจะเป็นเพราะว่าเธอนั้นเป็นภูมิแพ้ด้วยแหละครับหลังจากที่ผ่านไปได้หนึ่งคืนครับลูซี่ก็ได้ลงมาถามเกี่ยวกับเรื่องที่บัณฑิตนั้นรู้จักกับเลล่าแต่ตัวของบัณฑิตนั้นก็ไม่ได้ตอบอะไรนะอีกทั้งตัวของเธอนั้นก็ยังบอกอีกด้วยว่าให้รีบจัดการเธอซะในตอนที่ยังมีโอกาสทีนี้เนี่ยมาลีนก็ได้ทำการปรากฏตัวขึ้นมาภายในห้องขังของบัณฑิตซึ่งเธอนั้นก็ได้รีบให้มาลีนช่วยเธอออกไปจากที่นี่ซะเพราะเธอนั้นนะครับอยากจะแก้แค้นแฟรี่เทลแบบสุดๆไปเลยในตอนนี้แต่ในตอนนั้นเองครับมาลีนก็ได้เข้าไปบีบคอของเธอด้วยความแค้นที่สั่งสมมาตลอดนะเพราะบัณฑิตนั้นปฏิบัติกับเขาราวกับเป็นทาสคนหนึ่งมาลีนเนี่ยจึงได้ใช้โอกาสนี้นะครับในการตั้งใจที่จะกำจัดบัณฑิตลงและเธอเองนะครับก็ได้หมดสติไปในที่สุดผ่านไปไม่นานนะบัณฑิตก็ได้สติอีกครั้งหนึ่งในห้องพยาบาลของแฟรี่เทลเพราะว่าลูซี่และคาน่าเนี่ยได้เข้าไปช่วยเหลือเธอไว้ได้ทันครับและได้ขอร้องให้ลูพิสกาเนี่ยช่วยชีวิตบัณฑิตเอาไว้บัณฑิตนั้นจึงได้ยื่นข้อเสนอว่าจะเล่าเกี่ยวกับเลล่าให้กับลูซี่ฟังโดยมีข้อแม้ว่าจะต้องปลดกุญแจข้อมือให้กับเธอและขอให้อยู่กับลูซี่เพียงแค่ลำพังเท่านั้นครับซึ่งคาน่าเองเนี่ยก็ไม่ค่อยจะเห็นด้วยสักเท่าไหร่นะแต่ตัวของลูซี่เองก็ได้เชื่อมั่นในตัวของบัณฑิตและได้รับข้อเสนอนี้เอาไว้และขอให้ทุกคนนั้นออกไปก่อนครับหลังจากนั้นบัณฑิตเนี่ยจึงได้เล่าว่าแม่ของเธอนั้นเป็นลูกศิษย์ของเลล่ามาก่อนและในตอนที่เลล่านั้นได้เลิกเป็นจอมเวทเทพแห่งดวงดาวนั่นเองเลล่าได้แบ่งกุญแจต่างๆให้กับลูกศิษย์ของเธอรวมไปถึงได้มอบกุญแจอควาเรียสให้กับแม่ของบัณฑิตไปด้วยก่อนที่บัณฑิตนั่นเองนะครับจะได้ถามว่าลูซี่นั้นมีกุญแจอควาเรียสได้ยังไง บัณฑิตนั้นได้เปิดเผยว่าเลล่านั้นได้ทำการจัดการกับแม่ของเธอเพื่อชิงเอากุญแจนั้นคืนกลับไปครับก่อนที่บรันดิตนั้นนะครับจะได้โจมตีเข้าใส่ลูซี่และตั้งใจจะสังหารเธอลงนะเพื่อทำการแก้แค้นให้กับแม่ของเธอแต่ในตอนนั้นนั่นเองครับอาควาเรสก็ได้ปรากฏตัวขึ้นมาและได้ช่วยเหลือลูซี่เอาไว้ได้ทันก็เป็นอีกฉากหนึ่งนะครับที่เรียกได้ว่าเป็นอีกฉากเรียกน้ำตากันเลยแหละครับในการกลับมาของอาควาเรสในครั้งนี้นะแล้วก็ดูเหมือนว่าอาควาเรสและบัณฑิตนั่นเองนะครับก็จะรู้จักกันอีกด้วยซึ่งก็เกินคาดเลยแหละครับเพราะว่าบัณฑิตนั้นมองว่าอาควาเรสนั้นเป็นเจ้านายของเธอถึงขนาดที่อาควาเรสนั้นสั่งให้เธอนั้นเดินสี่ขาเหมือนกับน้องหมาบรันดิตเนี่ยก็ยอมทำแหละครับจนท้ายที่สุดแล้วเนี่ยอาควาเรสนะครับก็ได้พาลูซี่และบัณฑิตย้อนไปในความทรงจำในอดีตนะครับเพื่อดูเรื่องราวจริงๆที่เกิดขึ้นในตอนนั้นและได้พบว่าจริงๆแล้วเนี่ยแม่ของบรันดิตนั้นถูกสังหารเป็นฝีมือของโซดิโอแทนที่จะเป็นเลล่าตามที่เธอนั้นเข้าใจมาโดยตลอดครับทำให้ตัวของบรันดิตนั้นเสียใจมากๆเลยแหละครับแต่ก็ได้ลูซี่เนี่ยแหละเข้ามาช่วยปลอบเธอไว้อีกทั้งยังบอกว่าอยากจะเป็นเพื่อนกับตัวของบรันดิตอีกด้วยแต่ไม่ทันที่จะพูดคุยกันมากมายนะแฮปปี้นะก็ได้พาร่างของนัตสึกลับมาที่กิลครับเพราะจู่ๆเนี่ยนัตสึก็ได้หมดสติลงไปคาน่าและลูพิสกาเนี่ยจึงได้กลับมาอีกครั้งหนึ่งและได้ตรวจสอบร่างกายของนัตสึรวมไปถึงได้พบว่านัตสึนั้นมีก้อนเนื้องอกแอนตี้เอเทอร์นาโนนะครับเกิดขึ้นในร่างกายของเขาซึ่งหากไม่จัดการผ่าตัดออกมาแล้วก็นัตสึนั้นจะต้องเสียชีวิตภายในไม่นานนะแต่ว่าการผ่าตัดนั้นละเอียดอ่อนมากๆแม้กระทั่งตัวของลูพิสกานั้นเองนะครับก็ไม่สามารถทำได้บรันดิตนั้นจึงได้บอกว่าเธอนั้นจะใช้พลังของเธอในการลดขนาดเนื้องอกนั้นจนอยู่ในระดับที่ไม่สามารถทำอันตรายได้ครับและได้ทำการช่วยเหลือนัตสึไว้ได้ในที่สุดนะและเธอนั้นจึงได้ขอให้พาเธอนั้นกลับไปยังห้องขังเหมือนเดิมครับไม่นานจาขอบนะก็ได้บุกมาที่แฟรี่เทลและได้ใช้เวทมนต์ของเขาในการขังสมาชิกเกือบทั้งหมดเอาไว้เป็นตัวประกันครับแต่ลูซี่นะก็ได้บอกว่ากิลนี้นั้นมีบรันดิตอยู่ด้วยจึงทำให้จาขอบนั้นปล่อยตัวของบรันดิตและมาลีนออกมาก่อนที่ลูซี่นั้นจะได้ใช้พลังของเธอเนี่ยปล่อยตัวทุกคนออกมาจากมิติของจาขอบและจัดการกับเขาลงได้ในที่สุดบรันดิตนั้นนะครับได้กลับไปอยู่ในห้องขังอีกครั้งและได้บอกว่าแฟรี่เทลนั้นกำลังจะพ่ายแพ้เพราะว่าตัวของออกัสนั้นใกล้เข้ามาแล้วครับนัตสึและลูซี่นั้นจึงได้ตัดสินใจปล่อยให้บัณฑิตออกมาจากคุกเพื่อทำการพูดคุยข้อมูลเกี่ยวกับออกัสครับบรันดิตนั้นได้เสนอว่าเขานั้นจะเข้าไปเจรจากับออกัสให้ถอนกำลังออกไปเพราะว่าเธอนั้นติดหนี้ลูซี่เรื่องที่ทำให้เข้าใจผิดอยู่นั่นเองครับแต่ว่าตัวของเมสเองเนี่ยก็ไม่ได้เชื่อใจในตัวของบรันดิตขนาดนั้นเลยทำให้ลูซี่นัตสึแฮปปี้และเมสเนี่ยเดินทางไปกับบัณฑิตเพื่อเข้าร่วมในการเจรจากันกับออกัสบัณฑิตนั้นได้ทำการพูดคุยกับออกัสนะครับเกี่ยวกับเรื่องที่อยากจะถอนกำลังไปนะแต่ออกัสนั้นก็คิดว่าเธอนั้นกำลังจะทรยศต่อเซเลบครับแต่ด้วยความสัมพันธ์ของออกัสและบัณฑิตในอดีตจึงทำให้เธอนั้นนะครับสามารถโน้มน้าวใจออกัสและยอมเปิดใจในการเจรจาต่อรองได้สำเร็จครับแต่ในตอนนั้นนั่นเองเมสนะครับก็ได้เปลี่ยนความทรงจำของบัณฑิตให้เธอนั้นอยากจะกำจัดออกัสแทนก่อนที่เธอนั้นจะได้ใช้มีดแทงไปที่ร่างของออกัสนะจึงทำให้ออกัสนั้นโกรธมากๆเลยแหละครับที่ตัวของเมสนั้นยืมมือบรันดิตในการจัดการกับเขาออกัสนั้นนะครับได้ทำให้บรันดิตนั้นสงบลงและเริ่มที่จะโจมตีพวกนัตสึในทันทีแต่ในตอนนั้นเองไอรีนก็ได้ใช้พลังของเวท Universe One ของเธอจึงทำให้ทุกคนนะครับกระจัดกระจายกันไปคนละทิศคนละทางบรันดิตนั้นได้สติกลับคืนมาอีกครั้งรวมไปถึงพบว่าเธอนั้นได้อยู่กับออกัสและเธอก็ได้ใช้พลังในการช่วยลดขนาดแผลให้กับออกัสก่อนที่จะได้ออกเดินทางไปหาไอรีนนะออกัสนั้นนะครับได้ให้ไอรีนนั้นเดินทางไปพร้อมกับพวกเขา หลังจากที่ลีลาสักพักเนี่ยไอรีนก็ได้ยอมเดินทางร่วมกับออกัสและบัณฑิตครับหลังจากที่จัดการกับมิร่าเจนลงไปนั่นเองแต่ว่าบรันดิตนั้นก็ได้ใช้พลังของเธอในการแอบช่วยมิร่าเจนไว้ในการลดขนาดแผลลงให้มิร่าเจนนะครับพ้นขีดอันตรายหลังจากนั้นทุกคนในหน่วย สิบสอง สปีกกันนะก็ได้กลับมาหาเซเลบอีกครั้งและได้เริ่มทำการโจมตีครั้งสุดท้ายขึ้นบรันดิตได้ปรากฏตัวอีกครั้งนะครับในระหว่างการต่อสู้ของนัตสึกับอินเวลนะโดยที่เธอนั้นนะครับได้มาจับตัวของนัตสึแฮปปี้และลูซี่แยกออกจากกันโดยเหลือไว้เพียงแค่เกรกับจูเวียเท่านั้นแหละครับที่สามารถต่อสู้กับอินเวลบัณฑิตนั้นนะครับได้พาทั้งสามคนนั้นมาปล่อยไว้ที่ที่แห่งหนึ่งก่อนที่จะเปิดเผยว่าเธอนั้นได้ละเว้นทั้งสามคนไว้เป็นกรณีพิเศษเพราะว่าพวกเขานั้นเคยเชื่อใจและช่วยเหลือเธอเอาไว้ครับแต่หลังจากนี้เธอนั้นจะเข้าสู่สนามรบและจัดการกับแฟรี่เทลที่เหลือทั้งหมดในตอนนั้นเองครับไนฮาร์ดนะครับที่ถูกไอรีนนั้นเสริมพลังก็ได้ปรากฏตัวขึ้นมาและโจมตีใส่พวกนัตสึครับซึ่งตัวของบรันดิตนั้นก็ขอให้ถอยออกไปก่อนเพราะว่าเธอนั้นกำลังพูดคุยกับพวกเขาอยู่ไนฮาร์ดที่มองว่านี่นั้นมันเป็นการทรยศนั้นจึงได้โจมตีใส่บัณฑิตด้วยแหละครับนัตสึที่เห็นว่าเพื่อนพ้องตีกันเองนั้นก็อดทนไม่ไหวตามภาษาของพี่แกเนอะก็เลยพุ่งเข้าไปซัดใส่หน้าไนฮาร์ดซะเปรี้ยงเดียวจนจอดเลยล่ะครับทำเอาบรันดิตเนี่ยอึ้งกันอยู่พักหนึ่งนะแต่ด้วยความที่เธอนั้นไม่อยากจะทรยศต่ออาณาจักรบ้านเกิดของเธอจึงได้ทำการคืนขนาดเนื้อร้ายในร่างของนัตสึให้กลับมาเป็นแบบเดิมเพราะเธอนั้นมองว่านัตสึเป็นตัวอันตรายครับซึ่งใจจริงของบรันดิตในตอนนั้นแล้วก็คงจะไม่อยากทำอะไรหรอกนะแต่เธอนั้นก็สับสนเกินกว่าที่จะตัดสินใจเด็ดขาดได้แล้วล่ะครับในตอนนั้นนั่นจึงทำให้ลูซี่และบัณฑิตนั้นเข้าต่อสู้กันในท้ายที่สุดแหละครับแต่ในระหว่างนั้นเองนะครับดิมาเรียก็ได้ปรากฏตัวขึ้นพร้อมกับยังมองออกอีกด้วยเลยแหละครับว่าบัณฑิตนั้นไม่ได้ตั้งใจในการกำจัดพวกนัตสึลงเธอเนี่ยเพียงแค่แกล้งต่อสู้และทำเป็นพ่ายแพ้ในตอนท้ายนั่นจึงทำให้เธอนั้นนะครับเข้าทำร้ายบัณฑิตจนหมดสภาพไปนั่นเองแต่หลังจากนั้นแล้วเนี่ยบัณฑิตก็ได้พบว่าลูพิสกาเนี่ยได้เข้ามาช่วยเหลือเธอเอาไว้ครับก่อนที่จะได้รู้ว่านัตสึและลูซี่นั้นถูกดิมาเรียจับตัวไปแล้วเธอเนี่ยจึงได้ออกตามหานะครับจนพบแค่เพียงลูซี่และดิมาเรียที่ช็อกอยู่นะเนื่องจากพลังของนัตสึเธอนั้นได้มีโอกาสพูดคุยกับลูซี่อยู่ครู่หนึ่งครับก่อนที่เธอนั้นจะได้ตัดสินใจไปช่วยเหลือพวกนัตสึในที่สุดหลังจากนั้นพวกเธอนะครับก็ได้ช่วยเหลือในการพาตัวเกรนและนัตสึกลับมาได้บัณฑิตได้ใช้พลังของเธอในการลดขนาดแผลของเกรนและจูเวียลงแต่เธอนั้นก็ไม่สามารถใช้พลังนี้กับเนื้องอกของนัตสึได้อีกแล้วล่ะครับเพราะมันนั้นมีพลังเหนือกว่าพลังเวทของเธอในตอนนี้ไปซะแล้วนั่นเองนั่นจึงทำให้ลูซี่นั้นนะครับจะต้องช่วยตัวของนัตสึด้วยตัวเองต่อมาหลังจากที่ไอรีนนั้นได้เสียชีวิตลงแล้วเนี่ยเมืองแมกโนเลียก็ได้กลับเข้าสู่สภาพปกติบรันดิตได้ปรากฏตัวขึ้นพร้อมกับดิบาเรียที่ถูกลดขนาดลงอยู่ในมือของเธอซึ่งบรันดิตนั้นนะครับก็ไม่ต้องการที่จะต่อสู้หรือเป็นมิตรอีกแล้วเธอจึงได้ร่ำลาลูซี่และนัตสึก่อนที่จะออกจากแมกโนเลียไปในที่สุดครับซึ่งความจริงแล้วเนี่ยเธอนั้นรู้ว่าการที่ออกัสนั้นโมโหจนต้องการที่จะทำลายเมืองที่นี่เธอก็จะพลอยโดนลูกหลงไปด้วยก็เท่านั้นเองแหละครับและในตอนท้ายที่สุดนั้นบรันดิตเองก็ได้เป็นส่วนหนึ่งในการแบ่งพลังเวทให้กับลูซี่เพื่อใช้มหาเวทนะครับอย่างแฟริสเฟียในการจัดการกับอักโนโลเกียลงได้ในที่สุดและนี่นะมันก็เป็นบทบาททั้งหมดของบรันดิตที่ปรากฏขึ้นมาในอนิเมะทั้ง สามร้อยยี่สิบแปด ตอนกันแล้วล่ะครับในส่วนของภาค quest ร้อย ปีนั่นเองนะครับก็แอบได้ยินแว่วๆมานะว่าตัวของบรันดิตเนี่ยก็ได้มีบทบาทด้วยเช่นกัน
私は捕虜でしょ。
牢に戻してくれる？
เอาล่ะครับทีนี้เนี่ยเรามาดูในส่วนของพลังรวมไปถึงความสามารถของบัณฑิตที่เรียกได้ว่าโกงไม่ใช่เล่นกันเลยนะซึ่งพลังเวทของเธอนั่นเองนะครับก็มีความสามารถในการลดหรือเพิ่มขนาดของสสารทุกอย่างได้ขอเพียงแค่เธอนั้นรู้หรือเห็นสิ่งนั้นหรือตำแหน่งของสิ่งนั้นได้อย่างแน่นอนเธอนั้นก็จะสามารถใช้พลังเวทของเธอกับสิ่งนั้นๆได้แล้วล่ะครับจะเห็นได้ว่าเธอนั้นสามารถเพิ่มหรือลดขนาดได้ทั้งสิ่งมีชีวิตและสิ่งไม่มีชีวิตครับหรือแม้กระทั่งเนื้อร้ายของนัตสึที่เธอนั้นไม่เห็นก็ตามแต่เพียงแค่เธอนั้นรู้ตำแหน่งของสิ่งนั้นก็พอครับเธอนั้นก็จะสามารถลดขนาดของมันจนช่วยเหลือชีวิตนัตสึเอาไว้ได้เลยล่ะครับเรียกได้ว่าเป็นพลังที่แข็งแกร่งอีกอันหนึ่งภายในเรื่องเลยนะรวมไปถึงตัวของบัณฑิตนั่นเองนะครับก็ยังมีพลังเวทที่มากมายมหาศาลอีกด้วยเพราะไม่อย่างนั้นเนี่ยเธอก็คงไม่สามารถลดขนาดของเกาะขนาดใหญ่ในช่วงแรกลงได้หรือแม้กระทั่งการที่เธอนั้นจะสามารถลดขนาดของดิมาเรียที่เป็นถึงหนึ่งในสิบสองสปีกกันได้มันก็แสดงให้เห็นแล้วล่ะครับว่าเธอนั้นมีพลังมากพอในการต่อกรกับบางคนของสิบสองสปีกกันจนเธอนั้นได้รับฉายาว่านักทำลายประเทศกันเลยล่ะครับ นอกจากนั้นเธอก็ยังมีความสามารถในการรวบรวมพลังเวทของศัตรูและใช้ในการโจมตีกลับไปหรือประสานเข้ากับความสามารถลดขยายของเธอได้ครับโดยในการต่อสู้กับลูซี่เธอนั้นนะครับได้ดูดการโจมตีของลูซี่เอาไว้และใช้พลังขยายนั้นนะครับเสริมการโจมตีกลับไปทำให้พลังนั้นมีความรุนแรงมากกว่าของเจ้าของอีกด้วย
アンドティ拡大。
อีกทั้งบรันดิตนะก็ยังมีความสามารถในการต่อสู้ด้วยมือเปล่าอีกนะเรียกได้ว่ามีพละกำลังที่สูงมากอีกคนนึงเลยล่ะครับโดยถึงแม้ว่าเธอนั้นจะถูกผนึกพลังเอาไว้แต่เธอนั้นก็ยังสามารถจัดการกับลูซี่จนเกือบจะสำเร็จได้เลยล่ะเรียกได้ว่าบัณฑิตนี่นะครับก็เป็นอีกหนึ่งตัวละครที่ครบเครื่องทางด้านการต่อสู้และพลังที่น่ากลัวไม่แปลกใจกันเลยล่ะครับที่เธอนั้นจะได้รับเลือกให้เป็นถึงหนึ่งในสิบสองสปริกกันแห่งเซเลบครับ
あなたに勝ち目なんか少しもあるわけないじゃない。
และแล้วเราก็มาถึงในส่วนของความสัมพันธ์ระหว่างบรันดิตกับตัวละครอื่นๆในเนื้อเรื่องกันแล้วล่ะครับถึงแม้ว่าตัวเธอนั้นนะครับจะเพิ่งมามีบทบาทในภาคสุดท้ายก็ตามแต่ตัวของบรันดิตนั้นก็เป็นอีกหนึ่งตัวละครหลักนะครับในการดำเนินเนื้อเรื่องในภาคสุดท้ายนี้งั้นเราไปดูกันเลยดีกว่าครับว่าเธอนั้นมีความสัมพันธ์ที่แน่นแฟ้นกับใครเป็นพิเศษกันบ้างคนแรกที่เรานั้นจะขอพูดถึงเลยนะก็คือตัวของลูซี่นี่แหละครับถึงแม้ว่าในตอนแรกเธอนั้นจะฝังใจในเรื่องอดีตที่เชื่อว่าแม่ของลูซี่นั้นเป็นคนฆ่าแม่ของเธอก็ตามท้ายที่สุดแล้วจากการที่ได้รู้ความจริงทุกอย่างเธอนั้นก็ได้รู้สึกผิดในตัวเองมากเลยล่ะครับทำให้เธอนั้นอยากจะชดใช้ความผิดนั้นและแอบที่จะช่วยเหลือพวกแฟรี่เทลเรื่อยๆมานะนอกจากนี้เธอเองนะครับก็แอบจะมีความสุขเล็กๆอีกด้วยที่ลูซี่นั้นเชื่อใจเธอและมองเธอเป็นเพื่อนมาโดยตลอดถึงแม้ว่าบรันดิตนั่นเองนะครับจะปากไม่ค่อยตรงกับใจสักเท่าไหร่ก็เถอะแต่เธอนั้นก็มองว่าลูซี่นั้นเป็นเพื่อนที่สำคัญอีกคนหนึ่งในตอนท้ายที่สุดนั่นเองครับคนถัดไปก็คงจะเป็นตัวของออกัสแหละในวัยเด็กนั่นเองนะครับหลังจากที่แกรมมี่แม่ของเธอนั้นเสียชีวิตลงไปเธอนั้นก็ได้ออกัสนี่แหละครับคอยช่วยเหลือดูแลมาตลอดจนเธอนั้นเนี่ยได้เข้าร่วมกับหน่วยสิบสองสปีกกันในที่สุดครับเธอเนี่ยจึงมีความรักและเคารพในตัวของออกัสมากๆอีกทั้งบัณฑิตนั่นเองนะครับก็ยังมองว่าออกัสเป็นคุณปู่ของเธออีกด้วยถึงแม้ว่าออกัสนะครับจะไม่อยากให้เธอนั้นเรียกแบบนั้นก็เถอะแต่ออกัสเองก็มักจะใจอ่อนตลอดแหละครับถ้าบัณฑิตนั้นเอ่ยปากขอร้องอะไรสักอย่างหนึ่งก็เหมือนกับปู่กับหลานนะครับที่รักใคร่สนิทสนมกันคู่หนึ่งกันเลยล่ะครับส่วนคนอื่นๆในสิบสองสปีกกันนั้นบัณฑิตก็ไม่ได้มีความสัมพันธ์กับใครเป็นพิเศษมากมายนะ อย่างตัวของเซเลบนั่นเองเธอก็ยอมทำตามคำสั่งเพราะว่าเขานั้นเป็นคนรับเธอเข้ามาในหน่วยนี้หรือแม้กระทั่งตัวของดิมาเรียที่ดูจะสนิทสนมกันถึงแม้ปากจะชอบพูดว่ารำคาญก็เถอะครับแต่ตัวของดิมาเรียเองเนี่ยก็ถือว่าเป็นเพื่อนคนหนึ่งของบรันดิตเลยก็ว่าได้ก็นับได้ว่ามีความสัมพันธ์กันพอประมาณนะแต่ไม่ได้มีใครนะครับมีความสัมพันธ์ชัดเจนกับตัวละครอย่างบัณฑิตล่ะครับและนี่นะมันก็เป็นความสัมพันธ์ทั้งหมดในเรื่องที่เกี่ยวข้องกับบัณฑิตและตัวละครอื่นๆกันแล้วล่ะ
でも私にとってはおじいちゃんだもん。
มาถึงในส่วนลับๆนะครับที่เพื่อนๆอาจจะรู้ก็ได้หรือไม่รู้ก็ได้เกี่ยวกับบรันดิตนะครับบรันดิตนั้นมีโรคประจำตัวก็คือไข้ละอองฟางครับมันเป็นโรคภูมิแพ้ชนิดหนึ่งนะโดยที่เธอนั้นจะถูกกระตุ้นโดยเกสรดอกไม้นั่นเองครับข้อที่สองครับอย่างที่เรารู้นะครับว่าอักษรมิวในนามสกุลของเธอนั้นมาจากตัวอักษรกรีกแต่จริงๆแล้วเนี่ยมันมีความหมายอื่นด้วยนะอย่างในภาษาอียิปต์โบราณเนี่ยแปลว่าน้ำอีกด้วยอีกทั้งยังเป็นสัญลักษณ์ของหน่วยไมโครเมตรอีกด้วยครับข้อที่สามครับความจริงแล้วเนี่ยบรันดิตนั้นได้ปรากฏตัวครั้งแรกใน Fairy Tail The Movie Dragon Cry นะโดยตัวของเธอนั้นปรากฏตัวพร้อมกับเซเลบและอินเวลในช่วงท้ายของการจบ End Credit ข้อที่สี่อาจารย์อาซึชิโอคุโบะนะครับผู้เขียนเรื่อง Soul Eater และ Fire Force เนี่ยก็ได้ยกให้บรันดิตนั้นเป็นตัวละครที่เขาชอบมากที่สุดอีกด้วยครับ
めんどくさい。
เอาละครับและนี่ก็คือข้อมูลทั้งหมดทั้งมวลนะครับของบัณฑิตมิวอีกหนึ่งตัวละครนะที่เรียกได้ว่ามีบทบาทสำคัญมากๆกับภาคสุดท้ายของ Fairy Tail ก่อนที่จะเข้าสู่ภาค Quest หนึ่งร้อย ปีที่เธอนั้นก็น่าจะมีบทบาทอีกแล้วครับซึ่งทั้งหมดทั้งมวลนี้นะครับเราก็รวบรวมมาให้เพื่อนๆได้รับฟังรับชมกันหากมีข้อมูลตรงไหนผิดพลาดตกหล่นประการใดเนี่ยก็ต้องขออภัยมาณที่นี้อีกด้วยนะครับรวมไปถึงเพื่อนๆสามารถใส่แท็กเวลาเพื่อเพิ่มเติมหรือแก้ไขเนื้อหาสาระสำคัญให้กับทางเราได้เพื่อให้หน้าสารบัญ Anidex ของเรานั้นสมบูรณ์แบบกันมากยิ่งขึ้นอีกด้วยเอาละครับสำหรับวันนี้เนี่ยหมดเวลาของพวกเราลงแล้วไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าสำหรับวันนี้ขอบคุณทุกท่านที่ติดตามรับฟังรับชมกันเสมอมา See you again later สวัสดีครับ